สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิป ช่องเฮียโอ๊ตการช่าง Channel เบิ่งรถเกี่ยวครับ เกี่ยวข้าวพี่น้อง ข้าวบ้านเฮา เบิ่งรถเกี่ยวครับ คลิปนี้อาจสิบ่ยาวปานใดเด้อครับ ดี ซี เจ็ดสิบ Plus โดนๆเทื่อนะครับสิมีคลิป เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเลยบ่มีเวลาถ่ายคลิป เขาล่มครับแจพุ่น พูดรถเกียร์อีกคันหนึ่งจอดยังมัน แนมไปขาวๆหน่อยๆ มื้อนี้ลงงานแต่เช้าครับ เวลากะ เจ็ดโมงกว่าๆ พี่น้องติดต่องานไหนเด้อครับ งานรถไถรถเกี่ยว ย่านติดลม ลมหนาวมากเลยพี่น้อง เอาสำเนียงเนาะครับเนาะ คลิปหน้าจังจังค่อยพ้อกันใหม่ครับ